ทุกคนน่าจะเคยขี้เกียจกันทุกคนใช่ไหมครับ เพราะผมก็ ขี้เกียจมาก อาการขี้เกียจนั้นเกิดจากอะไรทุกคนน่าจะไม่รู้ใช่ไหมครับ นั่นแหละฮะ ผมก็ไม่รู้ฮะ ผมอยากจะถามว่าอาการขี้เกียจของทุกคนนั้นถึงขั้นไหนกันแล้วฮะ ก็ผมน่ะเหรอ เออก็ ข้าวเช้าไม่กินไม่อยากลงไปไหน ขี้เกียจวาดรูปแอนิเมชันไม่ทำงานค้าง เออนั่นแหละครับ ถึงจะทำไปนิดนึงแล้ว แหละมั้ง นั่นแหละฮะ ทุกคนก็คงไม่ต่างจากผมใช่ไหมฮะ เออใช่ไหมฮะ ใช่แหละฮะ ผมก็ไม่อยากขี้เกียจหรอก แต่เวลาจะไปทำอะไรสักอย่างสมองจะสั่งการว่า เออ นี่นี่นอนต่อสิ นายต้องนอนต่อนะ เออ นั่นนะความขี้เกียจก่อตัวในใจฉัน <laughs> แล้วทุกคนจะไม่ขี้เกียจอีกต่อไปผมมีของดีๆมาแนะนำนะฮะ ของสิ่งนั้นก็คือ ติดตามผมซะ ซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวหรอกฮะ แค่กดติดตามไว้เถอะ มันฟรีนะฮะ ถ้าไม่ชอบตอนไหนก็ค่อยกด unsub ก็ได้ แต่ไม่ต้องกดก็ได้นะฮะ เพราะว่า เพราะว่าทำไมก็ไม่รู้ เพราะว่าคนติดตามผมเยอะมากเกินไปยังไงล่ะ แล้วก็อย่าขี้เกียจกันนะฮะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามันดูทำไมมันไร้สาระมากเลย <laughs>